สรุปเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าว 2 ชนิด ค้างจ่ายงวดที่ 9 ถึงงวดที่ 13 และเงินช่วยเหลือไร่ละ 500 บาทรอบ 2 กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย กันเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีสรุปส่วนต่างประกันราคาข้าว ตั้งแต่งวดที่ 9 ถึงงวดที่ 13 รวมทั้งข้าว 2 ชนิดมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และช่วยกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร ใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 หรือประกันราคาข้าว เพิ่มเติมจากกรอบวงเงินงบประมาณ 18,096 ล้านบาท เป็น 46,807.35 จำนวนเกษตรกรที่จะได้รับประโยชน์กว่า 4.5 ล้านรายนะครับ การเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้ผ่านมาแล้ว 13 งวดนะครับ และในวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะครับ จะมีการเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในงวดที่ 14 นะครับสำหรับการเคาะราคาส่วนต่างตั้งแต่งวดที่ 9 ถึงงวดที่ 13 นะครับ ทางธกส.ยังไม่มีการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเลยนะครับ แม้สักบาทเดียวนะครับ มาทบทวนกันนะครับว่าในงวดที่ 9 นะครับ ราคาส่วนต่างข้าวแต่ละชนิด มีส่วนต่างราคาเท่าไรมารับฟังกันเลยนะครับ ส่วนต่างข้าวหอมมะลินะครับ ในงวดที่ 9 นะครับ ได้รับส่วนต่าง 2,426.80 บาทนะครับสำหรับข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ได้รับเงินส่วนต่าง 2,006.27 บาทนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับ ได้รับการชดเชย 557.01 บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับ ได้รับชดเชยตันละนะครับ 169.58 บาทนะครับ และข้าวเปลือกเหนียวได้รับชดเชยตันละนะครับ 496.29 บาทนะครับสำหรับงวดที่ 9 นะครับ มาต่อที่งวดที่ 10 นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิได้รับการชดเชยตันละนะครับ 2,396.59 บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ได้รับชดเชยนะครับ 1,001 บาท.99นะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับได้รับชดเชยตันละนะครับ 501.42 บาทนะครับสำหรับข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับได้รับชดเชยตันละนะครับ114 บาทนะครับและข้าวเปลือกเหนียวนะครับได้รับชดเชยส่วนต่างในงวดที่ 10นะครับอยู่ที่ 483.49 บาทนะครับ มาต่อที่งวดที่ 11 นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิ ได้รับชดเชยตันละนะครับ 2,388.81 บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับได้รับชดเชยตันละนะครับ 1,988.34 บาทนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับได้รับชดเชยตันละนะครับ 408.27 บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับได้รับชดเชยตันละนะครับ 116.18 บาทนะครับ และข้าวเปลือกเหนียวนะครับได้รับชดเชยตันละ 437.14 บาทนะครับสำหรับงวดที่ 11 นะครับ มาต่อที่งวดที่ 12 นะครับข้าวเปลือกหอมมะลิ ได้รับชดเชยตันละนะครับ 2,378.51 บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับได้รับชดเชยตันละนะครับ 1,966.64 บาทนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับได้รับชดเชยตันละนะครับ 407.70 บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับได้รับชดเชยตันละนะครับ 109.18 บาทนะครับและข้าวเปลือกเหนียวชดเชยตันละนะครับ 458.19 บาทนะครับในงวดที่ 12 นะครับ มาต่อกันในงวดที่ 13 กันเลยครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิได้รับชดเชยตันละนะครับ 2,399.34 บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับได้รับชดเชยตันละ 1,953.27 บาทนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับได้รับชดเชยตันละนะครับ 318.88 บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับได้รับชดเชยตันละ 97.67 บาทนะครับ และข้าวเปลือกเหนียวนะครับได้รับชดเชยตันละ 533.38 บาทนะครับสำหรับในงวดที่ 13 นะครับ และในวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะครับจะมีการเคาะส่วนต่างในงวดที่ 14 นะครับ สำหรับ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไร่ละ500 บาท นั่นนะครับแหล่งข่าวจากคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.นะครับได้เผยกับฐานเศรษฐกิจนะครับถึงความคืบหน้าโครงการสนับสนุนค่าบริหารและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในอัตราไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่นะครับ วงเงิน 5.6 หมื่นล้านบาทนบข.นะครับได้อนุมัติตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายน 2563 เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับว่าจะส่งข้อ เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อไหร่นะครับ ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.พร้อมที่จะจ่ายทันทีนะครับ แต่ว่าหากด้านหนึ่งนะครับก็ต้องยอมรับว่าในขณะนี้นะครับรัฐบาลมีรายจ่ายหลายด้านนะครับที่จะเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อน ที่ไม่ใช่อาชีพชาวนาเพียงอย่างเดียวนะครับ และแหล่งข่าวนบข.กล่าวว่านะครับ สำหรับวาระการประชุมในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ที่จะถึงนี้นะครับ จะมีการประชุมขออนุมัติเพิ่มวงเงิน งบประมาณโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 วาระที่ 1 รอบที่ 2 ไปด้วยนะครับ ครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ที่ทางนบข.ก็ได้อนุมัติ เงินช่วยเหลือไร่ละ500 บาทไปแล้วนะครับและในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับสำหรับเงินประกันราคาข้าวที่ค้างจ่ายมาตั้งแต่งวดที่ 9 ถึงงวดที่ 13 นะครับ ทางนบข.ก็จะขออนุมัติ เพิ่มวงเงินในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ดีๆนะครับที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำรวบรวมอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ